สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบดูนะครับว่าจอ Android ติดรถยนต์นะครับมันสามารถที่จะใช้งานร่วมกับแป้นพิมพ์นะครับหรือว่าคีย์บอร์ดได้หรือไม่นะครับ นี่ครับคีย์บอร์ดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเสียบสาย ยู เอส บี ของแป้นพิมพ์ของเรานะครับ เสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี นะครับที่เชื่อมต่อกับจอ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปแล้วนะครับปึ๊บนะครับ เสียบไปแล้วนะครับ มาที่จอครับ นะลองไปที่ Google ดูนะครับ แล้วลองพิมพ์ดูครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ใน คีย์บอร์ดดูนะครับ เอาเป็นโควิด นี่ครับ โควิด สิบเก้า Enter นี่มาแล้วนะครับ นี่มาเลยครับ ใช้ปุ่ม นะ ลูกศรนะครับลูกศรนะครับปุ่มลูกศรนะครับ นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ไหมครับลองไปใช้ เครื่องคิดเลขดูครับ เครื่องคิดเลข เจ็ดบวกห้านะครับนะครับเจ็ดบวกห้านะครับ เท่ากับ สิบสองนะครับนี่ สิบสองคูณห้าเท่ากับ หกสิบ โอเคครับก็ หลังจากที่ลองเสียบ เอาแป้นพิมพ์นะครับหรือว่าคีย์บอร์ดนะครับ มาลองเสียบเล่นกับจอ Android ตัวนี้นะครับผลก็ปรากฏว่าเราสามารถ เชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ